สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมเที่ยวตามประสากรนะครับ ท่านใดที่อยากจะหาอาหารเช้ากินตอนเช้าๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปกินที่โรงแรมนะครับ มากินที่สิงห์คอมเพล็กซ์ได้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในกันนะครับ ว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง ครับเราก็เข้ามาอยู่ใน สิงห์คอมเพล็กซ์แล้วนะครับ นี่คือชั้นหนึ่งของสิงห์คอมเพล็กซ์นะครับ อาหารเช้าที่เห็นก็มีเยอะเลยเหมือนกันนะครับ มีอยู่สามร้านนะครับ เราแพนก็ไปฝั่งนู้นก็จะเป็นร้านกาแฟนะฮะ ร้านแรกนะครับ ก็เป็นร้าน The Coffee Club นะครับ แล้วก็ร้านที่สองนะก็จะเป็น เกสเฟสนะฮะ แล้ววันนี้นะครับ ร้านที่สามก็เป็นกองชองเคอริเย่นะครับ วันนี้ผมก็ได้มานั่งรับประทานอาหารที่กองชองเคอริเย่นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเมนูกันข้างในกันนะครับ ว่าเมนูมีอะไรกันบ้าง
Take away.
นี่นะครับก็เป็นลายเมนูอาหารเช้านะครับ นี่ก็เป็นอาหารเช้าที่แบบเป็นแบบขนมปังนะครับ ก็จะมีไข่
อะโวคาโด
ไข่นะครับ เป็นอะโวคาโดเซตนะฮะ นี่ก็คือเมนูอาหารเช้าของ กองกองคาริเย่นะครับ ก็จะมีหลายแบบเลยนะครับ ราคาก็แตกต่างกันไปนะครับ แต่ราคาของที่นี่ค่อนข้างจะแพงหน่อยนะฮะ ต้องมากินกับครอบครัวนะครับ มากินกับเพื่อนฝูงก็คงจะจ่ายไม่ไหวนะครับ ก็มีเยอะเลยนะครับ ราคาก็จะสูงนิดนึงนะครับ ก็มีเมนูขนมปังด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเมนู วันนี้ก็มีเมนูน้ำด้วยนะครับ ก็จะมีกาแฟโกโก้นะครับ แล้วก็เมนูของน้ำผลไม้นะฮะ แล้วก็ เมนู soft drink นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกชานะฮะ ชา วันนี้ผมก็ได้สั่งเป็นน้ำนี้มานะครับ ก็จะเสิร์ฟคู่กับพริกไทยแล้วก็เกลือนะครับ เผื่อคนไหนที่อยากจะกินเผ็ด หรืออยากจะกินเค็มก็ใส่ลงไปได้นะครับ ก็จะอาหารที่ผมสั่งมานะครับ ก็จะเป็นเป็นไก่เป็นอาหาร ก็ผมสั่งอาหารมานะครับก็เป็นอาหารสำหรับคนลดน้ำหนักนะครับ เป็นอาหารคลีนนะครับ จะมีไก่ มีมะนาว มีถั่วดำเป็นสลัดนะครับ จะมีถั่วดำมะเขือเทศแตงกวา แล้วก็ลูกเดือยนะครับ จานนี้ก็เป็นสลัดนะครับ ก็จะมีผักหลายชนิดเลย แล้วก็จะมีทางด้านของแซลมอนด้วยนะครับ ก็ทำหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อาหารรสชาติก็ดีนะครับ ส่วนไก่ที่ผมสั่งมาก็แห้งไปหน่อยนะครับ ในส่วนตัวผมผมไม่ค่อยชอบนะครับ คลิปหน้าจะไปทำอะไรที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่องเทาช่องเที่ยวตามประสากรด้วยนะครับ